วัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญสิพามาเบิงถั่วงอกล้างแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ ล้างแล้วแล้วก็ มื้อเช้านี้นะคะผัดกินแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญนำกันนะคะ หวานกรอบมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ผัดแซ่บคักมื้อเช้านี้อันผัดครึ่งหนึงไปเลยได้ค่ะ อืม อืม กรอบหวาน หอม ไร้สารเคมี นะคะเพื่อนๆ สองคืนค่ะสองคืน สองคืนก็อีกมื้อหนึ่ง คืออันแม่เพ็ญมา มาเม็ดถั่วยามมื้อแลงเนาะค่ะยามมื้อเช้าเราก็มาล้างเสือออกจากน้ำเราก็ไปใส่ อ่า กระตานะคะ ผ้ารองใส่กระตา หมดมื้อยามมื้อแลงเราก็รดน้ำยามมื้อเช้าก็รดน้ำ ก็อีกสองคืนนะคะ พอยามมื้อเช้าของคืนที่สามเราก็เอามาล้าง เก็บออกประมาณนี้นะคะเฮ็ดง่ายได้กินไวค่ะพี่น้องถั่วก็เป็นถั่วจากฟาร์มของเฮานะคะถั่วจากนา อินทรีย์นะคะ อืม กินกับข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือสิแซ่บถือกันอย่างแฮง อืมนี่ค่ะ หอมกรอบหวาน บ่ได้ใส่สารเร่งบ่ได้ใส่สารอีหยังต่างๆอ้วนส่ำนี้งามส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ปลอดภัยแฮงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผัดไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่งอันนี้ไว้ผัดมื้อแลงนะคะ กินเล่นๆมากินผัดถั่วงอกนำกันค่ะพี่น้องค่ะให้มีข้าวปุ้นเอาไปกินกับย่างแซ่บเลยค่ะ แซ่บๆกรอบหวานหอม แล้วก็ปลอดภัยนะคะความสำคัญคือความปลอดภัยจากการ จากสารเคมีนะคะ คือการ เฮ็ดการผลิตตั้งแต่ต้น จากดินมาจนว่าฮอดถึงมือเฮาผ่านสารเคมีทุกรูปแบบเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เอามาฟรีให้น้องเบิ่งนำกันนะคะ แม่เพ็ญสิใส่ตู้เย็นไว้ค่ะใส่ตู้เย็นไว้ ไปละค่ะ